กรุณาติดตามคำสอนของเราในโซเชียลมีเดีย Facebook Pastor Varun Laohaprasit หรือ New Hope International Church YouTube Channel คือ New Hope Thai TikTok อาจารย์หมอวรุณ และ Instagram คือ Pastor Lao ผมเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าจะฉายพระแสงของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะทราบว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและการเกิดผลหนังสือสดุดีบทที่119ข้อ105บอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ขอพระเจ้าสำแดงทางให้แก่พี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับพบกันในคำสอนครับ สวัสดีครับพี่น้องพระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับผมก็รักพี่น้องมาก จึงได้ทำงานหนักผลิตคำสอนออกมาเพื่อฝึกพี่น้องให้เป็นผู้ที่มีชัยชนะและเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพระพรและพระพรจะไหลลงไปถึงพันชั่วอายุคน ประเทศไทยประเทศ Lao และชนชาวเผ่าจะเห็นพระพรของพระเจ้าในชุมชนทุกแห่งและ ยังไม่พอ พี่น้องจะเป็นพระพรแก่นานาชาติด้วย ผมอยากจะสอนหลักการของพระเจ้าที่สำคัญในคำสอนนี้ว่าพี่น้องจะมีชัยชนะ และเห็นการเกิดผลได้อย่างไร เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและชัยชนะจะมาถึงเราให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์เรารู้ว่าพระวิญญาณของพระองค์เป็นครูสอนเราไม่ใช่คุณหมอวรุณแต่ว่าพระวิญญาณเป็นผู้ที่จะตรัสกับผู้ที่เข้ามาฟังคำสอนนี้และเราเชื่อว่าจะเกิดการแปลปรับใจเกิดความเชื่อเกิดความเข้าใจแสงสว่างจะเข้ามาในหัวใจและสายตาฝ่ายวิญญาณของพี่น้องหูของเขาจะเปิดออกและรับด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เอเมน วันนี้ผมจะให้กุญแจสำคัญที่มาจากพระคัมภีร์ กุญแจแห่งชัยชนะอันหนึ่งก็คือคำพูดหรือลิ้นของเรา1ซามูเอลบทที่14ข้อ47บอกว่าคนทั้งปวงที่ ชุมนุม กันอยู่ที่นี่จะได้รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงช่วยให้รอดด้วยดาบหรือหอก การศึกครั้งนี้เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงมอบเจ้าทุกคนไว้ในมือของพวกเรา ในเหตุการณ์ครั้งนี้ เด็กหนุ่มคนนี้ชื่อดาวิดซึ่งตอนหลังมาเป็นกษัตริย์ดาวิดของชาวอิสราเอลนั้นได้ออกไปสู้กับพวกกองทหารของฟิลิสตีนซึ่งพยายามมาทำลายชาวอิสราเอล และ เขามียักษ์ตัวหนึ่งชื่อโกลแอต ดาวิดไป เผชิญหน้ากับโกลแอต และก่อนที่เขาจะเวียงสลิง ไอ้ที่เวียงหินนั้นไปหา โกลแอตและฆ่าโกลแอตตายนั้น ดาวิด ได้ชักดาบออกมาก่อน แล้วเหวี่ยงดาบอันนั้น แต่ผมจะบอกให้ว่าดาบนั้นไม่ใช่ดาบฝ่ายธรรมชาติที่อยู่ในซองดาบแต่เป็น ดาบหรือพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นก็คือคำพูด ที่มาจากพระวิญญาณคำพูดของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าที่ออกมาจากปากของดาวิดเมื่อดาวิดมองไปที่โกลแอต เขาบอกว่าวันนี้ ฉันจะพิสูจน์ว่าสงครามนี้ไม่ใช่สงครามของมนุษย์ของฉันเองแต่เป็นสงครามของพระเจ้า และชัยชนะจะมาและเขาก็ ชนะจริงๆเขาชักดาบของพระวิญญาณพระแสงของพระวิญญาณออกมาคือพูดออกมา เราต้องดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระวจนะของพระเจ้าพระวจนะมาจากพระคัมภีร์ และพระวจนะมาจากเสียงของพระวิญญาณ เรมาพระเจ้าพูดกับเราตรัสกับเราสอนเรานำแสงสว่างเข้ามา เราต้องใช้พระคำเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตและเราต้องพูดพระคำของพระองค์ออกมา พูดพระสัญญาของพระองค์ออกมาด้วยปากของเรา ดาวิดประกาศชัยชนะ ดาวิดประกาศด้วยปากถึงความโปรดปรานของพระเจ้าในชีวิตของเขาและเพื่อชาวอิสราเอล ที่จริงแล้วดาวิดอาจจะพูดแง่ลบก็ได้โอ้พระเจ้า ทำไมฉันจะต้องมาเจอไอ้ยักษ์ใหญ่ตัวนี้ในชีวิตโหตัวมันใหญ่กว่าฉัน2 เท่า ฉันไม่เคยถูกฝึกมาเป็นทหารแต่มันเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งมากใช้หอกใช้ดาบเป็นหมดฉันไม่ใช่นักรบฉันเป็นผู้เลี้ยงแกะ นี่มันไม่ยุติธรรมเลยที่ฉันจะต้องมาสู้กับมันดาวิดไม่ได้บ่นดาวิดไม่ได้พูดแง่ลบไม่ได้พูดแบบพ่ายแพ้ ถ้าดาวิดพูดแบบพ่ายแพ้เราก็คงจะไม่ได้อ่านเรื่องที่ตื่นเต้นนี้ในพระคัมภีร์ แล้วเราจะ ไม่ได้เห็นดาวิดมาเป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอล ดาวิดรู้ว่าเขาต้องชักดาบหรือพระแสงของ พระวิญญาณออกมาก่อนก็คือพระวจนะของพระเจ้า ก่อนที่เขาจะขว้างหินไปหาโกลแอตหรือยักษ์ตัวนั้นเขา ชนะโกลแอตเรียบร้อยแล้วโดยการใช้พระแสงของพระวิญญาณก็คือพระวจนะของพระเจ้าพูดออกมาจากปากของเขา นี่คือจุดที่เราเรียนจากชีวิตของดาวิดและในเหตุการณ์สงครามครั้งนี้ ระหว่างฟิลิสตีนกับชาวอิสราเอล ก็คือ ถ้าท่าน ชักพระแสงของพระวิญญาณออกมาคือพระวจนะของพระเจ้าหลักการของพระเจ้า ความคิดของพระเจ้า และ สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับท่าน หรือว่า เป็น สิ่งที่พระเจ้าสัญญาท่านในพระคัมภีร์ พระเจ้าจะทรงกำหนดให้หินน่ะวิ่งไปสู่เส้นชัย และทำลายศัตรูและท่านจะชนะได้ ท่านต้องใช้ปากประกาศชัยชนะแล้วยักษ์ใหญ่ในชีวิตของท่านมันจะล้มลง ทุกวันท่านต้องประกาศด้วยปาก ฉันมีชัยชนะเหนือสิ่งที่มากดดันฉัน ฉันขอประกาศว่าแผนการของพระเจ้าน้ำพระทัยและจุดประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของข้าพเจ้า พี่น้องไม่ควรอยู่แบบเช้าชามเย็นชามไปเรื่อยๆ เดิน โดยสิ่งที่ พี่น้องเห็นด้วยตาแล้วก็พูดแง่ลบพูดว่าตัวเอง อย่าอยู่แบบไม่ยอมขยันที่จะอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ฟังคำสอนและอยู่แบบเช้าชามเย็นชามคือไม่พูดออกมาด้วยความเชื่อพระเจ้ามีความโปรดปรานและสิ่งดีให้กับพี่น้อง พระเจ้ามีการรักษาโรคให้กับพี่น้องพระเจ้ามีความมั่งคั่งให้กับพี่น้อง ชัยชนะและการทะลุทะลวงให้แก่พี่น้องแต่พี่น้องต้องทำส่วนของพี่น้องคือแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนศึกษาพระคัมภีร์ฟังคำสอนที่มีการเจิมและถูกต้องตามพระวจนะรับคำสอนเข้าไปรับพระวจนะเข้าไปบวกกับความเชื่อและประกาศออกมายำเกรงพระเจ้ากลับใจง่ายๆ อยู่เพื่อแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้าและรักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าและใช้ปาก ประกาศพูดออกมา โยบบทที่22ข้อ28บอกว่าท่านตัดสินใจจะทำสิ่งใด ที่จริงในหนังสือพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษบอกว่าถ้าท่านตัดสินใจจะประกาศอะไรออกมาสิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่าน เราตัดสินใจเสร็จเริ่มที่ใจใช่ไหมครับทุกอย่างเริ่มที่ใจเรา แล้วเราก็ประกาศออกมาพูดออกมาแล้วทำไปตามนั้น เราก็จะเห็นแสงสว่างในทางของเรา พี่น้องรู้ไหมว่าคำพูดของเราเนี่ยมีฤทธิ์เดชมีกำลังมีพละกำลัง มีพลังแห่งความเป็นและความตาย มันอยู่ในปากหรือลิ้นของเราสุภาษิตบทที่18ข้อ21บอกว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็คือใช้มันจะกินผลของมันถ้าพี่น้องพูดความตายพี่น้องจะป่วย และล้มเหลวแต่พี่น้องพูดชีวิตชัยชนะ พระสัญญาของพระเจ้าซึ่งมีเป็นพันๆข้อในพระคัมภีร์ด้วยความเชื่อไม่ใช่พูดเฉยๆนะครับพูดด้วยความเชื่อ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมทำคำสอนออกมาเยอะมากเพราะอยากให้พี่น้อง แทนที่จะไปใช้เวลานั่งดูโซเชียลมีเดียเรื่อง ไร้สาระเรื่องที่มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตของพี่น้องทำให้เกิดความคิดแง่ลบทำให้ท้อใจพ่ายแพ้นั่งฟังข่าวร้ายคนนั้นตายคนนั้นฆ่าตัวตายคนนั้นทะเลาะกันไปยิงกันไปปล้นกันพี่น้องฟังข่าวพวกนี้เสียเวลาทำอะไรก็ไม่ได้อยู่ดี มีพระเจ้าเท่านั้นที่จัดการได้เราใช้เวลาฟังคำสอนไม่ดีกว่าเลยเราใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์เราใช้เวลาใคร่ครวญพระสัญญาของพระเจ้าและพูดออกมาด้วยปากของเราด้วยความเชื่อ ปากเราสำคัญมากเพราะมันจะกำหนดอนาคตของเราทิศทางในชีวิตของเรายากอบบทที่3ข้อ4บอกว่าหรือดูเรือสิ แม้ว่ามันจะใหญ่และถูกพัดให้แล่นไปด้วยลมแรงเรือเหล่านั้นก็ยังถูกบังคับด้วยหางเสือเล็กๆไปในทิศทางที่นายท้ายต้องการให้ไป พระคัมภีร์พูดบอกว่า ลิ้นของเราเป็นเหมือนหางเสือที่จะกำหนดทิศทางของเรือของชีวิตของเรา ยากอบบทที่3นี้บอกว่าลิ้นนั้นเป็นเหมือนหางเสือของเรือลำใหญ่ๆชีวิตของเราใหญ่ลิ้นเล็กๆและหางเสือนั้นหรือลิ้นนั้นจะกำหนดทิศทางว่าเรือจะไปทางไหนเหมือนกันนะครับชีวิตของเราจะไปทางไหนขึ้นอยู่ที่ปากของเรา ดังนั้นพี่น้องอยากหนุนใจให้เริ่มประกาศพระวจนะของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าสิ่งที่พระเยซูซื้อให้กับเราโดย พระโลหิตของพระองค์ประกาศสิ่งเหล่านั้นฉันหายโรคฉันมีพระพรฉันจะรับใช้พระเจ้า ฉันมีการเจิมฉันมีสติปัญญาฉันมีการทะลุทะลวง ฉันมีชัยชนะฉันเป็นผู้มีชัยเหลือล้น โดยพระนามพระเยซู ฉันมีพระพรฉันมีชีวิตฉันมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉันมีพระคุณฉันมีความโปรดปรานพระเจ้ารักฉัน ถ้าพี่น้องทำอย่างนั้นนะครับพี่น้องจะเห็นสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตและจะมีประสบการณ์กับพระพรและชีวิตของพระเจ้าในชีวิต ปากของท่านจะกำหนดทิศทางในชีวิตของท่านโดยที่ท่านพูดพระวจนะออกมา พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ พระองค์จะทำตามสิ่งที่พระองค์พูด พระองค์จะทำตามพระสัญญาของพระองค์เยเรมีย์บทที่1ข้อ12บอกว่าแล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเจ้าเห็นถูกต้องแล้ว พอเราเฝ้าดูถ้อยคำของเราพระองค์เฝ้าดู เพื่อจะทำให้สำเร็จ เห็นไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสัญญาอะไร สิ่งที่พระองค์สัญญาในพระคัมภีร์พระองค์เฝ้าดูอยู่และถ้าเราเชื่อและเราพูดออกมา พระองค์จะทำให้สำเร็จ พระองค์ไม่เคยบอกว่าจะทำสิ่งที่มนุษย์ ที่พูดตามใจตัวเองสำเร็จพระองค์ไม่เคยบอกว่าจะต้องทำสิ่งที่นักการเมืองพูด พระองค์ ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่มนุษย์ออกความเห็นของตัวเองแต่พระองค์สัญญาว่าสิ่งที่พระองค์พูดสิ่งที่พระองค์สัญญาน้ำพระทัยของพระองค์นั้นจะสำเร็จพระองค์จะทำให้สำเร็จ คำพูดกับความเชื่อสำคัญมากเราต้องพัฒนาความเชื่อในใจโดยบวกความเชื่อเข้าไปในพระวจนะและอย่าหยุดแค่หัวใจที่เชื่อ เปิดปากพูดออกมา หนังสือโรมบทที่10ข้อ8ถึง11บอกว่าแต่ความชอบธรรมว่าอย่างไรก็ว่าถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่าน อยู่ในปากของท่านและอยู่ในใจของท่านในทุกคนชี้ไปที่ใจ ที่ไปที่ปาก คือคำซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่เราทั้งหลายประกาศอยู่นั้น เราเชื่อในใจ ประกาศด้วยปากอยู่นั้น คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากประกาศด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในใจ พูดด้วยปากเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตายท่านจะรอดแต่ทุกคนพูดสิครับรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด เพราะมีข้อพระคัมภีร์ว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย ความรอดนี่นะครับพี่น้องไม่ใช่แค่ว่าได้รับการยกโทษบาปและไปสวรรค์ไม่ต้องไปตกนรกความรอดรวมถึงรอดจากการยากจนหนี้สินความเจ็บป่วยความล้มเหลวความพ่ายแพ้ คำสาปแช่งความตายอุบัติเหตุ ความล้มเหลวในครอบครัวบ้านแตกสาแหลกขาด รอดจากสิ่งไม่ดีท่านพี่น้องต้องทำอะไรครับ พี่น้องต้องเชื่อในใจศึกษาพระคัมภีร์เอา พระสัญญาของพระเจ้าใส่เข้าไปในใจ นี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคำสอนออกมาชุดหนึ่งเรียกว่าอธิษฐานตามพระสัญญาเพื่อพี่น้องจะได้ ฟังพระวจนะที่ผมอ่านพระสัญญาพระเจ้าแล้วเราก็อธิษฐานร่วมกันอธิษฐานคือพูดออกมาใช่ไหมครับประกาศออกมา เราต้องทำอย่างนั้นประกาศออกมาครั้งหนึ่งในชีวิตผมป่วยและหมอทำอะไรไม่ได้ต้องให้ยาแรงมากมาทาน แล้วผมก็ประกาศเพราะว่ารู้ว่าไม่หายด้วยหมอแน่ยาก็แค่ประทังอาการแต่ก็ไม่หายสนิทแล้วมีผลแทรกซ้อนจากยาผมก็ประกาศทุกวันว่าพระเจ้ารักผมโดยบาดแผลของพระเยซูผมหายแล้วปรากฏว่าพระเจ้ารักษาจริงๆโรคนั้นอยู่ดีก็หายไปจากชีวิตพระคัมภีร์ถึงบอกว่าพระแสงของพระวิญญาณสำคัญในการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเอเฟซัสบทที่6ข้อ10ถึง17บอกว่าสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ มารซาตานพยายามจะมาฆ่ามาลักและทำลายเรามีคนชั่วในโลกนี้มีสิ่ง ไม่ดีใน โลกนี้เพราะ โลกเป็นโลกแห่งความบาปและเราเองก็เคยทำบาปเราอาจจะมีคำสาปแช่งที่ตกมาจากบรรพบุรุษ หรือว่ามารพยายามจะแกล้งเราเอาโรคใส่เรา หาคนมาแกล้งเรามาพูดมาทำร้ายเรา ข้อ12พูดต่อว่าเพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังหรือเลือดแต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครองพวกภูตผีที่มีอำนาจและพวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้เราอยู่ในยุคมืด ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถานมีวิญญาณชั่วอยู่ในสถานฟ้าอากาศ เราต่อสู้กับมันนี่เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณเพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะสามารถต่อสู้ในวันชั่วร้ายนั้น เราอยู่ในวันชั่วร้ายเดี๋ยวนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข่าวร้ายไม่ดีทำให้เราเป็นคนฝ่ายเนื้อหนัง ระบบของโลกทำให้เราทำบาปมันมาหลอกเรา ภาพต่างๆคำสอนผิดเยอะมากในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้พี่น้องต้องระวังมีคำสอนที่มาจาก ผีร้ายวิญญาณชั่ว ที่ทำให้พี่น้องเดินไปในทางที่ผิดเราต้องต่อสู้ในวันชั่วร้ายนั้น และเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะยังยืนหยัดอยู่ได้ยืนหยัดอะไรครับในความเชื่อ ในพระวจนะในทางของพระเจ้ายืนหยัดเพราะฉะนั้นจงยืนหยัดไว้ เอาความจริงคาดเอวก็คือเราต้องรับพระวจนะของพระเจ้าความจริงมาจากพระวิญญาณและมาจากพระคัมภีร์เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอกก็คือกลับใจง่ายๆอย่าทำบาป ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมจริงๆกลับใจถ้ารู้ตัวว่าท่าทีไม่ถูกแรงจูงใจผิดทำสิ่งไม่ดีกลับใจให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ปกป้องอวัยวะที่สำคัญในชีวิตคือหัวใจและปอดของเรา ที่มารซาตานไม่สามารถฆ่าเราได้และเอาความพรั่งพร้อม ผมสังเกตนะครับ คริสเตียนที่มีปัญหาก็คือไม่กลับใจและทำบาปไปเรื่อยๆไม่ทอมใจ และในที่สุดมารก็ยิงศรเข้าไปที่หัวใจของเขาแล้วเขาก็ชีวิตพังทลายข้อ15และเอาความพรั่งพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขมาสวมไว้เป็นรองเท้าก็คือดำเนินชีวิตที่ เป็นชีวิตที่ประกาศข่าวประเสริฐใครเห็นเราก็เห็นข่าวประเสริฐไม่ใช่เห็นความชั่วไม่ใช่เห็นข่าวร้ายใครเห็นเราโอ้โห พระเจ้ารักษาเขาเขามีพระพรเขาพูดแต่สิ่งที่ดีเขาเป็นคนชอบธรรมเขาเป็นคนที่บริสุทธิ์ชีวิตเต็มไปด้วยพระเจ้า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นี้พวกท่านจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของมารได้ ดับศรเพลิงของมารด้วยความเชื่อจงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า พี่น้อง เราต้องดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ศึกษาพระคัมภีร์มั่นใจว่าพี่น้องไม่ได้ไปฟังคำสอนที่ผิดเพี้ยนหลอกลวงมนุษย์พี่น้องต้องฟังคำสอนที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ที่เต็มไปด้วยการเจิม ไม่ประนีประนอม และเมื่อ ประสบปัญหาควักพระแสงออกมาสู้ คือพระวจนะของพระเจ้าคือพูดออกมาด้วยปากและทำสิ่งที่พระวจนะสอนทำ ด้วยความเชื่อ พูดด้วยความเชื่อออกมา และพี่น้องจะชนะทุกครั้งพี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์ โกลแอตในชีวิตของพี่น้องจะล้มลงภูเขาจะถูกยกออกไปจากชีวิตของพี่น้องและพี่น้องจะฝ่าฟันอุปสรรคผ่านทะลุทะลวงไปได้ใจเชื่อและปากพูดสำคัญมากมาระโกบทที่11ข้อ23บอกเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าใครก็ตามที่สั่งภูเขานี้ว่าจงลอยขึ้นลงทะเลและไม่สงสัยในใจใจ สั่งปากและเชื่อว่าสิ่งที่พูดปาก จะเกิดขึ้น ก็จะสำเร็จเพื่อเขาแต่ทุกคนชี้ไปที่หัวใจใหม่เชื่อ เราเชื่อได้ไงครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราพระวิญญาณบริสุทธิ์พระคำของพระเจ้าเข้าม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 ารับพระคำอย่าเสียเวลากับโซเชียลมีเดียเรื่องบ้าๆบอๆในโลกนี้ ฟังพระคำ รับพระคำฟังคำสอนเยอะๆนั่งรถไปจะเสียเวลาไป ดูข่าวไร้สาระฟังพระคำไป เพิ่มความเชื่อ และพูดออกมาอย่าหยุดแค่ใจนะครับพูดออกมา สั่งทะเลออกไปสั่งมารออกไปสั่งโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินความยากจนความพ่ายแพ้ออกไปคำสาปแช่งออกไป และประกาศพระสัญญาพระเจ้าฉันจะมีสติปัญญาฉันจะมีชัยชนะฉันจะมีพระพรฉันจะเป็นหัวไม่เป็นหางฉันจะอยู่เหนือไม่อยู่ใต้เพราะฉันเชื่อฟังพระเจ้าฉันรักพระเจ้าพระองค์จะจัดสรรหาทุกอย่างให้ฉันเพราะฉันเป็นคนที่แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันมันจะกลายเป็นสิ่งดีพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นสิ่งดีเพราะฉันเป็นคนที่รักพระเจ้าและอยู่เพื่อจุดประสงค์ของพระเจ้า สิ่งที่มารซาตานมีจุดประสงค์ร้าย กับข้าพเจ้าพระเจ้าจะกลับกลายเป็นผลดีและผลดีต่อคนอื่นด้วยเราพูดอย่างเงี้ยตามพระคัมภีร์ผมอยากให้พี่น้องฟังคำสอนและเอาไปปฏิบัติเพราะอะไรรู้ไหมครับพระคำของพระเจ้าที่ออกมาจากปากของพระองค์พระโอษฐ์ของพระองค์จะไม่เคยล้มเหลวอิสยาห์บทที่55ข้อ11ถึง12บอกว่าทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆก็คือไม่ล้มเหลว แต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น เพราะพวกเจ้าจะออกไปด้วยความชื่นบานและจะถูกนำไปโดยสวัสดิภาพบรรดาภูเขาและเนินเขาจะเปล่งเสียงร้องเพลงต่อหน้าพวกเจ้าและต้นไม้ทั้งหมดใน ท้องทุ่งจะตบมือ เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าก็คือพระวจนะ สิ่งที่พระวิญญาณตรัสกับเรา ก็คือเรมา สิ่งที่พระองค์สอนเราเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะและพูดออกมา มันจะเกิดผลในชีวิตเกิดความสำเร็จพระเจ้าจะทำมันให้สำเร็จแล้วแม้แต่ต้นไม้แม้แต่ภูเขาก็ตบมือร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีเพราะ สิ่งเหล่านั้นเห็นชัยชนะการทะลุทะลวง และ การดีของพระเจ้าในชีวิตของเราชีวิตเราจะเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าเพราะปากของเราพูดด้วยความเชื่อในพระสัญญาในความจริงและน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ไม่ว่าเราจะประสบอะไร อาจจะเป็นยักษ์ใหญ่ในชีวิตปัญหา ลมพายุที่เข้ามา ไม่ว่ามันจะใหญ่โตขนาดไหนสงครามนั้นจะอยู่ยากเย็นเป็นไปไม่ได้ขนาดไหน เราเชื่อว่าพระองค์จะช่วยพวกเรา และเราจะเชื่อและประกาศพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์อยู่กับเราพระองค์จะสู้สงครามให้เราพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการจ่ายคืนพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะ ชัยชนะ ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อพระเยซูกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3เราอยู่ฝ่ายชนะ พระองค์เป็นแม่ทัพของเรา ขอพระองค์ช่วยเราด้วยที่เราจะใช้ปากของเราพูดชัยชนะออกมา เราเชื่อในใจแล้วเราจะพูด พระสัญญาของพระองค์ด้วยความเชื่อออกมาและพระองค์จะทำให้พระสัญญาของพระองค์นั้นสำเร็จในชีวิตของเราอย่างแท้จริงแน่นอนในเวลาของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องจะเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติในชีวิตอย่าลืมแบ่งปันคำสอนนี้ให้พี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆที่ท่านรู้จักนะครับและเขาจะได้มีชัยชนะพระเจ้ารักพี่น้องมากอยากเห็นพี่น้อง มีชีวิตที่รุ่งเรืองมีพระพรและเป็นพระพรแก่คนมากมาย สังคมไทยสังคม Lao และชนชาวเผ่า จะเต็มไปด้วยพระพรของพระเจ้าเรา จะเห็นคำสาปแช่งมันออกไปโรคภัยไข้เจ็บออกไปความยากจนออกไปความพ่ายแพ้ ครอบครัวที่แตกสลายขาดมันจะ หายไปและลูกเต้าของเราจะมีพระพรไปถึงพันชั่วอายุคนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับรักพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ใช้เวลาฟังคำสอนนี้จนจบนะครับขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนตอนอื่นๆด้วยนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้ารักพี่น้องมากและพี่น้องรับความจริงเข้าไปในชีวิตอยากหนุนใจพี่น้องจริงนะครับอย่าเสียเวลากับคำสอนผิดหรือสิ่งที่ไร้สาระในโลกนี้แต่เลี้ยงดูจิตใจของท่านให้จิตใจของท่านเต็มล้นด้วยความจริงของพระเจ้าและพูดออกมาและพี่น้องดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและพี่น้องจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์ชัยชนะ ผมเชื่อว่าพี่น้องจะตั้งใจฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และในชุดอื่นๆด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องจัดสรรหารักษาและดูแลปกป้องพี่น้องนะครับรักพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ
ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง